จองจี-ยุน พูดซึ้งขอบคุณวิภาวีที่คอยเชียร์อัพ ขณะสู้ศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคเวอร์วีลีกเกาหลีฤดูกาลที่ 2023 ถึง 24 รอบ 2 ซึ่งฮุนไดฮิลสเตทของมดวิภาวีสีทอง เอาชนะกวางจูเปเปอร์แบงค์ไปแบบสุดมัน 3-0 เซต เก็บเพิ่มเป็น 20 คะแนน ขยับรั้งรองจ่าฝูง หลังจบเกม จองจี-ยุน หัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ของฮุนไดฮิลสเตทที่เพิ่งกลับมาเล่นเมื่อต้นเดือน หลังได้รับบาดเจ็บ เอ็นข้อเท้าแตก ต้องพักนาน 12 สัปดาห์ในซีซั่นก่อน ออกมาขอบคุณมดวิภาวีสีทอง ที่คอยเชียร์อัพตลอด ซึ่งมันช่วยเธอได้มาก จองจี-ยุนเปิดเผยว่า มีความยากลำบากตลอดเกม แต่เราก็อดทนได้ดี และสามารถชนะได้ ฉันมีความสุขมาก วิภาวีช่วยฉันได้มาก เธอสอนด้านเทคนิคมากมาย และให้กำลังใจเราเสมอ ด้วยการพูดว่าคุณทำได้ เป็นภาษาเกาหลี มันช่วยฉันได้ และฉันได้เรียนรู้อะไรมากมาย สำหรับโปรแกรมต่อไป ฮุนไดฮิลสเตทมีคิวพบกับ GS Caltex ในวันที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 14 นาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ